สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สโลวาเกียในชนบทนะคะทุกคน มาดูต้นแรดิชของพี่ชายแฟนนะคะทุกคน วันนี้ฝนตกนะคะ เมื่อวานต้น ต้นกับใบนางอะยังเล็กๆอยู่เลยนะ พอมาวันนี้ฝนตกนะทุกคน เหมือนต้นกับใบมันเหมือนใหญ่ขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวดูว่านางมีหัวหรือยังนะทุกคน นางเริ่มออกหัวแล้วนะทุกคน เห็นไหมคะหัว หัวนางจะเป็นสีออกชมพูชมพูแดงๆนะคะทุกคน มาดูสตรอเบอรี่นะคะ ออกลูกดกอยู่แต่ว่าพอออกมาแล้วจริงๆก็ไม่ค่อยมีคนมาเก็บกินเท่าไหร่นะทุกคน มีแต่เราแล้วก็น้องนะคะที่ชอบกิน ถ้าเอาไว้นานๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าทากมันเยอะต้องรีบกิน ยิ่งฝนตกอย่างเงี้ยนะคะทุกคนตัวทากมันจะขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่าผลมันใหญ่แล้วเริ่มสุกนะ ทากมันจะมากินเยอะมากเลยทุกคน ต้นหอมนางแก่จนออกดอกแล้วนะ เพราะว่ากินไม่ทันนะคะทุกคน อืม ดอกนางสวยดีอะ แต่นางก็โดนตัดไปแล้วนะคะทุกคน น่าจะ น่าจะพี่ชายแฟนนะคะ ตัดไป ดูดอกดูดอกนางสิ สวยมาก สีม่วงสวยมากเลยนะ
Tak môže.
Kaj w szkole dostali. Tam no. Kurwa, to te deski co? A tu sú.
Gdje si moja?
A? Ti?
Počkaj, ideme vedľa.
Co?
A máš kde to ten igeli, to
A co máš kúpiť, co?
Klinte.
Ja tej desky som mal.
โอเค
Original.